สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และเราก็ยังมีอีกคำหนึ่งค่ะ ที่จะเอามาฝากกันนะคะ คำนั้นก็คือคำว่ากั้ว นะคะ กั้วในที่นี้เนี่ยจะจะหมายถึงการผ่าน การเลย การข้าม เกิน หมด เหนือกว่า ที่มันออกความหมายแนวๆว่ามันเกินเกิน
อืม
ซึ่งในในชีวิตจริงเนี่ยเรามีคำพวกนี้เยอะเลย
ใช่มันใช้ได้หลายคำอืมคำว่ากั้วนะใช้ได้เยอะ
เราใช้คำพวกนี้ ใช่ ค่ะ แต่ว่าเราจะดึงคำที่เราใช้บ่อยๆ
อืม
เอามาฝากกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ที่มาที่ไปหรือตัวอย่างคำตัวอย่างประโยคที่เราใช้เนี่ยเวลาเลือกไปใช้งานเราจะได้มั่นใจ
ใช่
ว่าคำนี้มันใช้แบบนี้
บางคำบางคำต้องใช้ให้ถูก
อ่าเนาะ
อืม
เราเริ่มจากคำแรกเลยแจ๋มีคำว่าอะไร
อ่า กั้วเหนียน
อ่ากั้วเหนียน
ก็คือ ตรุษจีนปีใหม่อย่างเงี้ยอืมใช้ได้อ่า
อ่า ค่ะ
แล้วก็กั้วเจียดคำว่ากั้วเจียดเนี่ยมันใช้ได้หลายเจียดเลยเช่น
อ่า
ฉีดเงี้ยปั้นอย่างเงี้ยเงี้ยเจียดอย่างเงี้ยอืมได้ใช้ได้อืมก็เรียกว่าศาสตร์จีนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อ่า ค่ะ อืม ก็จะเป็นเทศกาลอะ
ใช่
เทศกาลแต่ละเทศกาลไป
อืมกั้วชิ้นกั้วชิ้นนี่ก็คือแปลว่าเสียชีวิต อืมสั้นๆไม่มีอะไร
อืม ไอ้แจ๋อย่างกั้วชิ้นที่แปลว่าเสียชีวิตเนี่ยเวลามีคนถามเราอะเราก็จะดินว่าอ๋อกึ่มช้อยแล้ว
อ๋อ
หยิดหย่องเหรอความหมายเดียวกันไหม
มันน่าจะเป็นคำบ้านๆนะ
เออแต่ความหมายเดียวกันไหมว่า
ทั่ว อ่าทั่วไปเขาก็จะคำว่าคือกั้วชิ้นแล้วถ้าคำว่าอึ่งช้อยเนี่ยคำว่า
อ่า ไม่อยู่
บ้านๆเลยเออไม่อยู่ไม่อยู่ก็ได้แปลได้สองอย่างไม่อยู่ก็ได้แล้วก็ไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยถ้าแปลเป็นไทยเราอะก็คือไปแล้วอย่างเงี้ยเออได้
อ่า อืม อ่า
อืม
อืม
<chuckles>
ต่อไป
แล้วก็เป็น กั้วขีกั้วขีนี่ก็จะเป็นแบบ อ่าสมมุติเป็น ซื้อขนมมาเงี้ยแล้วเราลืมกินมันหมดอายุมันเลยเวลาไปแล้วก็คือ
อ่า แสดงว่ากั้วขี่แปลว่าเลย
อืมใช่เลยไปแล้วคือเออกินไม่ได้แล้วเออเออเลียเลีย
เลยเวลาอืม ค่ะ เรียถอง
หรือทอยปั้นเออเลียถองเนี่ยหม้อซิดแล้วกั้วขีแล้วหม้อซิดแล้วประมาณนี้อ่าหมดอายุ
อ่า อ๋ออ๋อหมดอายุไปแล้วไอ้คำว่าขี่เนี่ยคล้ายๆกับไอ้นี่ไหมเวลาเราเล่นหวยอะหงียิ้วฉือหมอหรือใกล้ขี่หงียิ้วฉือหมออย่างเงี้ยเหรอ
อืม เออ <chuckles> อืมเออก็ได้ใช้ได้เออเออ
อ่าขี่เดียวกัน นะอืม
<chuckles> กั้วแถวกั้วแถวก็เหมือนกับว่าประมาณว่าเราถ้าขับเราขับรถไปอย่างเงี้ย
เลยเหรอมันแปลว่าอะไร
เราจะเลี้ยวอ่าเราจะเลี้ยวแยกหน้าแต่เราลืมเราขับเลยเราก็ เราก็จะอ้า เลยแล้วก็กั้วแถวแล้วกั้วแถวแล้วกระช้าซื้อกั้วแถวแล้วอย่างเงี้ยนะ
อ่า ก็ต้องย้อนกลับมา
อ่าแอนก็ซื้อช้าต่อจอนหลอยวันจอนหลอยว่าเออกั้วแถวแล้วซื้อคือกั้วแถวแล้ว
อืม อ่ะแล้วเวลาเราไปซื้อของล่ะซื้อผลไม้
อืม อืม อ๋อ
สักสามโลแต่ว่ามันสามโลสองขีด
อ่า อ่า อืม
อ่าอย่างเงี้ยกั้วแถวได้ไหม
ก็ได้แม่ค้า อ่าแม่ค้าช่างเกินมาว่าอ๋อเถียดต้อแล้วไม่ละกั้วแถวแล้วกั้วแถวแล้วชิ้นกั้วแถวแล้วอย่างเงี้ยก็ได้อืม
อ่า อืม ถ้าแม่ค้าบอกไม่เป็นไรกั้วแถวแล้วแต่แถมให้
เออก็ห่อเทียมร้อย <laughs> ห่อ
เออเถียมหลอยเออแถมมานะคะอันนี้น่าจะเป็นคำทับศัพท์
<chuckles>
ต่อไปเป็นอะไร
อ่า กั้วสี กั้วสีนี่ก็
ฉีฉีที่แปลว่าเวลา
ใช่ สีนี่คือแบบประมาณว่าดูฤกษ์ดูยาม สมมติตอนแต่งงานอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จะมี
เลิกเก้าโมงเก้านาที
ใช่ มันจะมีสักสองชั่วโมงเวลาที่ดีๆนะ
ค่ะ
ถ้าเลยจากนั้นไปก็จะไม่ดีก็จะรีบๆคนแก่ก็จะบอกอ่ามังมังมังตะหากกั้วสีกั้วสีมังมังตะหากอืมลีก็สีห่ออืมลีก็สีห่ออืมตะหากกั้วสี
อ่า อ่า เลยเลิกไปแล้วอืม ค่ะ แต่คนสมัยใหม่อ่ะเอาเลิกสะดวก
อืม เออ
ต่อให้มันเลยเป็นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะอ่าต่อไปเป็นอะไรแจ๊
<chuckles> อ่าเอก กั้วหมุนค่ะกั้วหมุนก็ผ่านประตูอืม
อ๋อ จริงๆถ้าแปลตรงๆคือการ ผ่านประตูแต่ว่ามันมีอีกความหมายหนึ่งอะเวลาที่เขาพูดถึงผู้หญิงที่เขา
ใช่ อืม
แต่งงานออกไปอะถ้าเรากั้วหมุนก็คือเหมือนกับ
อ๋ออ๋อ
แต่งงานออกไปแล้วอย่างนี้ได้ไหม
อืมกั้วหมุนชุดขึ้นแหละก็ อ่าไม่ชุดขึ้นแหละอืมอืม
เออประมาณแบบนั้นก็ได้
ก็ได้ก็ได้
อืม แล้วมันมีอีกคำหนึ่งอะแจ๋เวลาที่ เอ่อบ้านนอกสมัยก่อนเนี่ยเราเราเห็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยไปด้วยกันข้ามวันข้ามคืนเนี่ยเขาใช้คำว่า
โอ้
วิกั้วซิ่วแล้ว
อันนี้ก็จะมาพูดแบบบ้านๆเลยคือแบบถ้าแปลเป็นไทยอ่าผ่านมาแล้วเออมันผ่านมาแล้วผ่านผ่านของมาแล้วผ่านมือมาแล้วเงี้ย
เออว่าน่าจะเคยผ่านมือไปแล้ว อ่า อืม
ก็ได้กั้วซิ่วแหละเออได้ได้แต่มันเป็นคำที่ไม่เพราะไม่ไม่ไม่สมควรพูดใช่ไม่สมควรพูด
กั้วซิ่ว นะอืม ไม่มีใครอยากได้ยินคำนี้หรอกอืม ไงก็กั้วซิ่วแล้วนะ
<chuckles> อ่ากั้วคือกั้วคือนี่ก็คือข้ามไป
อ่า กั้วคือ ข้ามไปเช่นอะไร
เหมือนอย่างกับเหมือนอย่างกับเหมือนอย่างกับฝั่งนู้นเป็นตรงกลางเป็นคลองแล้วเราจะข้ามสะพานไปเออเราจะข้ามไปฝั่งนู้นเราต้องบอกว่ากั้วคืออะไรอย่างเงี้ยเออกั้วเขียวข้ามคือข้ามเออกั้วเขียวคือข้ามไปฝั่งนู้นอืมกั้วหงิด
อ๋อเราต้องข้ามไป เออข้ามไป อ่า ค่ะ
ก็คือข้ามวัน
ข้ามข้ามวันอ่ะ
อ่ะกั้วหย่าก็ข้ามคืนแต่ถ้ารวมกันเป็นกั้วหงิดกั้วหย่าก็ไม่ไหวละ
ข้ามคืน ก็ข้ามวันข้ามคืนอ่ะตัวอย่าง
อืมข้ามคืนข้ามวันข้ามคืน
เนี่ยอีเนี่ยมันไปเล่นไพ่
สมมติ อ่า
ข้ามวันข้ามคืนแล้วยังไม่กลับมา
อ่าอืม คือแมทจี้แผลวันหงิดวันยากั้วหงิดกั้วยาหมอจอนมุขาเนี่ยอืม
เออนี่หงีมากไงให้หมอ
<chuckles> เนี่ยมันจะเป็นแบบเปรียบเทียบว่าเออกั้วหงิดกั้วยาข้ามวันข้ามคืนไม่กลับบ้านกลับช่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะอืมไงจ้อนหนูค้านะ
อืม อืม <chuckles> กั้วช้าหลู่
หงิดหงิดไงจ้อน
แบบข้ามถนนอ่าเดินข้ามถนนอืมใช่ข้ามถนนอืม
อ๋ออันนี้เป็นช้าหลู่ก็คือถนนนั่นเอง อืมเนาะ
อืม
ก็วันนี้เราก็เอาคำว่ากั้วมาฝากกันจริงๆมีเยอะมาก เอาเล็กๆน้อยๆมาฝากกันลืมเพราะช่วงหลังป้าไม่ได้ทำแล้วก็ชักจะขี้เกียจวันๆก็เอาแต่เที่ยวนะก็จริงๆก็มีคนทักมาว่าทำไมไม่ทำก็เลยมีจังหวะเวลามาเจออาแจ๋
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าให้อาแจ๋เนี่ยแหละมาฝากละกันเนาะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมอย่าลืมนะคะ
<chuckles>
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ